สวัสดีค่ะ วันนี้เอาข้อมูลเกี่ยวกับวุฒิครูที่อเมริกามาฝากนะคะ หลายคนมาอยู่ที่อเมริกาแล้วอยากจะเป็นครูแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงนะคะ สิ่งแรกเลยนะคะ เราต้องมีวุฒิปริญญาตรีขึ้นไปนะคะ ถ้าเกิดว่าจบจากเมืองไทยเราก็เอาไป evaluate ให้เรียบร้อยนะคะเราก็ต้องเรียนจบ teacher preparation program ของที่นี่ด้วยนะคะถึงจะเป็นครูที่ public school ที่อเมริกาได้นะคะโรงเรียนที่นี่นะคะจะเขามีกฎว่าต้องจ้างครูที่มี teaching credential ก่อนที่จะพิจารณาครูที่ยังไม่มี teaching credential นะคะแต่ถ้าหากว่าโรงเรียนเขาขาดแคลนครูจริงๆเนี่ยเขาก็จะสามารถรับ intern teacher ได้นะคะซึ่ง intern เนี่ยนะคะเขาก็จะสามารถทำงานสอนไปด้วยได้ แล้วก็ต้องเรียนเอาวุฒิครูไปด้วยนะคะในระหว่างที่สอนนะคะการเรียนเอา teaching credential นะคะก็จะใช้เวลาประมาณ สอง ปีค่ะ รวมทั้งฝึกสอนนะคะ teaching credential ก็จะมีหลายประเภทนะคะ แล้วแต่ว่าเราอยากจะสอนระดับไหนนะคะแต่ละรัฐของที่อเมริกานะคะ ก็จะมีชื่อเรียก teaching credential ของเขาเนี่ยแตกต่างกันไปนะคะ requirement ต่างๆ ก็จะแตกต่างกันไปนิดหน่อยนะคะ แค่เอาลิงก์ข้อมูลของแต่ละรัฐเนี่ยแนบมาให้ไว้ใต้วิดีโอนี้แล้วนะคะคุณก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลด แล้วก็คลิกเข้าไปในลิงก์ของรัฐที่คุณอยู่นะคะ แล้วก็ไปศึกษาดูข้อมูลเพิ่มเติมเอานะคะที่แคลิฟอร์เนียนะคะก็จะมี multiple teaching credential นะคะ ซึ่ง multiple subject นะคะ teaching credential ซึ่งจบมาแล้วเนี่ยก็จะสามารถสอน elementary school ได้นะคะแล้วก็จะมีอีก credential หนึ่งก็จะเป็นเขาก็จะเรียกว่า single subject teaching credential นะคะ ซึ่งถ้าจบมาแล้วเราก็สามารถสอน middle school แล้วก็ high school ได้นะคะ ก็แล้วแต่ว่าเราอยากจะสอนวิชาอะไรนะคะอีก credential หนึ่งของแคลิฟอร์เนียก็คือ special education teaching credential นะคะ ก็ credential นี้ก็จะสามารถคุณก็จะสามารถสอนเด็กพิเศษได้นะคะสอนซึ่งแคร์ก็จบมาจบ Early Childhood Special Education Program นะคะ แคร์ก็สามารถสอนเด็กพิเศษที่ตั้งแต่เด็ก infant จนถึง preschool ได้นะคะ คนที่อยู่แคลิฟอร์เนียนะคะ คุณก็สามารถเข้าไปหาข้อมูลที่เรียนได้โดยตรงจากเว็บไซต์นี้นะคะ เป็นของ ซี ที ซี นะคะ ซี ที ซี เว็บไซต์นะคะ ก็เลื่อนลงไปคุณก็สามารถใส่ข้อมูล teaching credential ที่คุณสนใจลงไปในช่องนี้ได้นะคะ เสร็จแล้วมันก็จะโผล่ขึ้นมาให้เราดูว่ามันมีโรงเรียนไหนบ้างที่จะที่ offer โปรแกรมที่เราอยากจะเรียนนะคะอ่าไอตัวที่เป็นสีน้ำเงินก็คือเป็นโรงเรียนรัฐนะคะอ่าถ้าเกิดว่าเป็นสีแดงก็จะเป็นโรงเรียนเอกชนนะคะอ่าแค่แนะนำให้เรียนโรงเรียนรัฐบาลดีที่สุดนะคะ เพราะว่าค่าเทอมถูกกว่า แล้วก็คุณภาพการเรียนการสอนดีกว่าด้วยนะคะเอาละค่ะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ถ้ามีคำถามอะไรก็ถามกันเข้ามาได้นะคะ ยังไงวันนี้เท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ